หัวพี่สั่งมาหัวอย่างนี่ มันนี่ก็อยู่บ้านพอวัน แม่น้อยเนาะครอบครัวยูทูบเบอร์เซโนเนาะการ นะ <laughs> Hi everyone everything Singapore today tonight สบายดีปีใหม่เด้อทุกคนกับผ่านมาหลายมื้อเลยกาบ่ได้ว่าอย่างกะสบายดีปีใหม่สุขุสุขคนนะขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ เนาะมื้อนี้เฮาก็มา แบบว่าคำศรีเพิ่นมา เยี่ยมบ้านพ่อหักเพิ่นเด้เนาะทุกคนเนาะแบบว่าพ่อหักเพิ่นก็บ่ได้หยังดอกลำเอียงทุกคนเจ๊ขาวมาตลอดหักบ่เคยเลี้ยง แต่ลูกชายเพิ่นมาเดี๋ยวบ่จักขาเป็ดขาไก่ขาพี่สั่งแม่เพิ่นน่ะนะเนาะทุกคนนะ มื้อนี้ตอนนี้เพิ่นก็เข้าครัวนะ ว่าเพิ่นเป็นครอบครัวยูทูบเบอร์เป็นพ่อหักของคำศรีนะทุกคนนะ แบบว่าคำศรีมาเซโนกะคันมดโตแหละคำศรีก็ต้องมานี่ นะ คันคำศรีรวยคำศรีก็สดนั่นนะเนาะทุกคนใส่เบิ่งเนาะอุ้ยอันนี้เบ้าหยอกซื่อๆเนาะจังหน่อยสิดราม่าลงคำศรีเบ้าหยอกซื่อนะทุกคนนี่พากเตรียมอาหารการกินนะ
เอา
นี่พอวัน
สบายดี FC เจ้ขาวขอไปรับเงินขอไปรับเงินเจ้าเด้อ
เนี่ยก็ พอวันที่คีเอสนะ
พอวันที่เห็นฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
อะไรข่าวว่าคนเข่าเฮือนบะคนเข่าไม่ยังเสียแน่
เอา จำมาได้ มีปลาดุกกับไก่
ปลาดุกหลายบะ
เหลือแต่ ปลาดุกเข้าเม็ดบอลเลย
ปลาเด้อ
เหลือแต่กบ
ปลาดุกแต่มือนั่นบะ
แม่น
โอ้เสียดายเนาะอันนี้แม่น้อยก็เป็นยูทูบเบอร์กันเนาะพูดนี่ก็ซื้อแม่น้อยแฟ
เสียหมดแล้ว สบายดีพี่น้อง
แฟมิลี่
มิลี
ฝากซ่องเด้
่
ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
อเจ๊ขาว
พอวัน
บ่ได้รักเงินเจ๊ขาวเด้อพี่น้อง
สงสัยสองผู้เมียแหละนุ่งใส่เสื้อสีกันนี่ฮะ
สงสัยข่อยบ่เนี่ยว่าคนใกล้ชิดว่ะ
เรื่องของเรื่องพี่น้อง
มาอยู่น้ำกันคู่มือคู่มือ
ว่า
เมื่อสิพฤติกรรมเมื่อปักเซ่เจ๊ขาวกับมานั่งกินนี่
ก็มานั่งรถจอดในนี่ได้
รถจอดอยู่นี่มานั่งกินอยู่นี่ เพื่อนสาวเพื่อนกับเมื่อ
เงินเสีย
เลย
เพื่อนกับเมื่อแล้ววะ
ว่ะเนาะ
ยังมาเสียเป็นหลายมือหลายมือสี่ห้าสามสี่มือ
สิมันโอ้โหแล้วว่าเสียหมองไหน
เงินคนร้ายเพิ่นก็เลยลืมพี่
มาแล้วมาแล้ว
มา
น้องเอ้ย
ต้มไก่เจ้าต้มไก่เจ้า
แล้ว
ต้มไก่ต้มไก่
นี่ต้มไก่คนนี้ว่าที่ผัวเจ๊ขาวเด้อ
ว้า
มึงก็จะเป็นผัวกูอยู่บะ
ว
แม่นจะบอกว่า
มึงก็จะเป็นอยู่บะกูถามฮะ ว่าสิเอามาให้กูแต่ว่าพูดนี่ฮะ
ลาปากแล้ว
นี่ มึงก็เป็นพ่อครัวเนาะดูมันขยันเพียรนะคำสี
เดี๋ยวสวัสดีจ้าพี่น้อง
ในโยเพีย มึงเอาหันหลังในสวัสดีฮะ
อ๋อคนรักเงินมันจะกล้าดูนะคนรัก
ห้าบวง
มันเนี่ยเบ้าไอ้มันแห้งคนแห้งเบ้าไอ้มัน เขาเบ้าไอ้มันอยู่ให้จอดจงสื่อมันนะ
สบายดีพี่น้องมามา
คนรักเงินมันกล้าสู้นานะ
แต่ต้นมันเขาเบ้าคำสีแน่นอนมันหลินกันพนันมันเมดโตว่าสิ
มีหรือว่าบวงนะครับ ได้การห้องบ่ได้ฮะ
ทุกคนกับว้าวว้าวเนาะ
จานห้องให้จานห้องตัวหน่อย
ฮ บ่ว่าตามตะวันเจ้าขึ้นลำเอียงใช่ปะ
โอ้ยลำยังก็จะต้ม
บอกกบเด็ธรรมดาก็ไปฝากเพราะเถ่าสีจับโตซองโตจับ
เอาแล้วเรากินเถอะบ่
โอ้ยแล้วหมากปิ้งกบ
โอ้ย
เอาเด้อสำหรับน้ำกระท่อม
น้ำกระท่อม น้ำกระท่อมบนเจ๊ขาวไปซื้อเด้อคำสีเด้อ ว่าสั้นฮะ มึงมาแต่จากโมงสิ
ใส่บาง3 โมงบ่
อ่ะมึงไปแว่เฮือนกูสบะ
ส่งเจ๊ขาวแน่
เออไปจอดตะนาเพื่อนจอดมาเลย
อ่ะกูก็อยู่หลังบ้านแต่กูจะว่ามึงหาผู้บ่าวกูกำลังสิตอบแทนอย่างงามช่วงนี้ฮู้กูตันนะ
เจ้าโดยเฉพาะนี่เลย
ผู้แม่นเอาไก่พันธุ์มาต้มบอสนี่
ไก่ลาดบ้านคนนี่ลาไก่คนนี่
ใจดีแฮงนะ
เอาจานงาม
คือตัวน้อยใช่ปะ ไก่ยังผู้แม่นนกกระจิบวะนี่ฮะ
กินให้อิ่ม
โอ้ มันนี่ เฮียนแบบคำสีมาตูดนะเพราะว่ามันหน่าสองผัวเมียนะกูมากูเสียเงินคู่มือ
แม่นบ่เมื่อคืนนี่
กูก็เลยเอาหน้ามึงมาเมื่อคืนนี่เสียจ้าไม่เห็นบอกโอนนานโอน70,000
ลืมหากลับมา
เมื่อก่อนกันเสียค่ะ
ไปคนนั้นลูก
เสียยังลิเวอร์พูลอ่ะ
มา
เดี๋ยวนี้ผู้สเปอร์ยิง1-0
มาเลยไม่ได้เสียเงินมันนี่
ใส่บ่แจวนี่
ใส่
ใส่นี่เนาะ
เรื่องของเรื่องผู้เล่นลิเวอร์พูลยิงสเปอร์ยิง1 เม็ด
หมู่มึงซื้อยังในหมู่มึงซื้อยัง
ฮะ
ซื้อมึงซื้อยัง
เอาบ่วงเลย
บอกแล้วเด้อว่ากูสนใจ
อยากล้มผู้บ่าวบ่กล้าถามสื่อ
มึงกัดเป็นสะพานเลยเนาะ
ฮะ
นี่อันเดียวนี่
อ๋อคนเดียวเขามันจัง
โอ้
สะนำกันน่ะนะ
โอเค
สองถ้วยมันสิเป็นแบบลำเอียงกันหมดนะ
เอียงเนาะ
นี่เก็บไว้
ไม่ยังนะ
นี่เดี๋ยวใส่จานนี่แยกจานใหม่แม่
แย่ไปสั่งบ่ได้กิน บ่กินกบ
ฮะ
อมแต่คอยบ่ได้กินกบ
แล้วนะ ใจป้า
แบนโดนแบนแท้
ใจ
เขาจะฟังเสียงบ่ถนัดดอกเพราะว่าคนบ่ได้แม่นที่สั่งเด้อ่ะมึงฮักก็มาส่วนน้อย
ฮักมานะฮักแล้วเรียกเพื่อนในไง
ถ่ายไปสิเพื่อนมึงงามๆนะในกล่องนะแบบทรงมันนะเพิ่นเป็นครอบครัวยูทูบเบอร์แล้วทุกคนก็ฝากติดตามช่องเพิ่นในเมน้อยแฟมิลี่ถามว่า ก็เอ้าโมเมนต์บ่
แม่
เจ๊เอามาพี่บอลมา
ไปนั่งคุยวันมันจะมา
กินน้ำกัน
เนี่ยได้นะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาทั้งกบทั้งเก็บทั้งไก่
หับเจ๊ขาว
ผัดกบคำซีเฮ็ดบ่อยากซุกปานใด
ป้องเนื้อด้วย
บ่สุกอีแหละ
มันว่าแม่นมื้อน่ะเพิ่นเฮ็ดอันกู
บ่นะเจ๊ขาวนี่ยังก็มีแต่บ่สุกตลอดนะเจ๊ขาวนั่นน่ะ
บ่มื้อน่ะกูซื้อหอยหอมเด้
ของนี้ไม่กินเหรอของนี้ผมมักครับ
อันนั้น
โอ้ยดิบกินจ้ะ
อมเรียบรวบรวบอมหัวแบบโอ้ยบ่อยากว่าถึงเลยแหละ
นั่นสิ
ผู้ชายห้องวาบเลย โดนลิ้นตะวัดแบบว่าลิ้นนางพญาผมขาวดิ ว่าง่ายๆก็คือกระเทยเถ่าแหละ
กระเทยเถา
สรุปเป็นผัวกูบะกูถามรอบสองกูยุมหัวมึงเด้อมึงว่าบ่เอาเลย
ยุมหัวเลย
ฮะ
โดนแล้วเจ้าน่ะโดนยุมหัว
มึงจะเป็นหรือบ่เป็น
เป็นช้าง
เป็นช้าง
ฮะ
โดนบังคับด้วยเนี่ย
ไม่บังคับ
แล้วถ้ากูยุมหัวมึงจะเป็นหรือบ่เป็น
มันอีสามปองใส่คำตอบเลย
เอาสามปังให้คำตอบนะทุกคน ลมลื่นลมลื่นเฮือนเพิ่นเอามาไปสิตอนลมมันนะ ถ้าเวลาแดดๆกาแห้งแห้ง
มามายกยก
ยกแล้ว
มามา
นะ
ปีใหม่
ปีใหม่เอาบ่แม่นวะอยู่นี่มีแห้งโชคดีปีใหม่มาตำใหม่ว่าที่ผัว
จะกินน้ำท่อมมั้ยเขา
บอกกูบ่กินท่อมได้ กูบ่กินของพวกนี้ของมึนเมาบ่แม่นบ่กินดอกเจ้ขาว กะเฮ็ดเพราะคือตำมันนะเป็นพิธีปีใหม่นะโชคดีปีใหม่เด้ออันน้ำก้อนใส่แน่ เห็นเพราะเป็นพิธี
กล้าล้วงให้มือไม่
ได้ข่าวว่า แม่นานนานละลื่นซื่นม่านแต่ละคนนะฟังนะกระโทรมาได้มือสองเทื่อ ว่าสิจักมือละดีกัน
เป็นประเด็นนะ
ดีกันละ
บ่มัน
นี่ยังบ่ได้ผิดผีเปล่า
<laughs> งอนกัน
บ่ยังไม่
นะว่าจังได้
บ่เรื่องไม่นะถือว่า
ขาวยกแม่ยกแม่เจ๊ขาวยกแม่
เพราะว่าเห็นเขาดีใจอันนั้นน้อยนึงเอ้า สรุปมึงเอาเงินกูไปแลกเรื่องใหม่เลย เอ้า
วันเลย วันเจ้าบ่รักเงินเจ้าขาว10,000
เออได้ข่าวว่า
เงินก็จักเฮียมือใดบอลใด มันมาว่าเงินเสียจัก10มื้อบ่ได้เบิ่งเงินเนาะ
เอาอีกมันจังเย็น
โซ่ไปเบิ่งหมอว่าจะได้ไปเบิ่งหมอ
แม่มึงพาแม่มึงโทรมาแหละหมอบ่อยู่มันนี่ อันคนที่
หมอดูหมอ
ก็บ่ได้เสือแต่เฮาเบิ่งไว้ซื่อๆเฮาเบิ่งว่าเออเฮาจังได้ระวังมันเป็นข้อคิดอีกแบบนึงเนาะทุกคนเฮาก็บ่ได้ว่า
เขาสิทักมาด่าข่อยจะน้อย
เขาก็
เสือเขาว่า
บ่บางเรื่องบางเทื่อก็คิวอยู่เอาว่ามา
หมอดูเขาสิบอกว่ามี สองผัวเมียเด้อ
เออสองผัวเมีย
ลายสองผัวเมียนะบัดเนี่ยอันนี้ก็สองผัวเมีย
เขาจะสิตกงานเด้
เพื่อนตอนนายมีโคกม่วง
แม่น
คนกำลังหลักปลาดุกไปเมื่อคืนนี้
เออ
เขาเอาขึ้นบ่แล้วก็เขาซิบหลักเขาเอาปลาดุกไปขึ้น
เอามาหลักปลาดุกคืนซะนี่เอาไปขายเนาะ
บ่
คือบ่กินเลย
มือเพิ่นสิเมื่อขึ้นเพิ่นสิเมื่อเพิ่นมานั่งกินอยู่นี้
เออ
แล้วมื้อเช้าเพิ่นก็เมื่อปักเซ่น่ะ
หักเงินอยู่เฮือนเงินกระเป๋าเอาไว้อยู่เฮือนกระเป๋าเวลาลงจากรถแล้วเอาไว้ในห้องโลด เนื้อเขาบอกคันสิว่าของเสียในรถน่ะตัดไป
ตัดไปเนาะในรถ
แต่ประเด็นเฮาบ่โทษใครได้ก็คิดไปคิดมาเลยโทษตัวเฮาเอง
ตัวเอง
เออเพราะว่าเฮาก็บ่อยากให้มันมีเรื่องมีราวพี่สังดอกแต่มันเกิดขึ้นแล้วเฮาก็มาอธิบายตามเฮาบอก
แม่นมื้อนั้นบักซุกกิโลมเจ้าบ่มื้อ
เออมึงนำไปนอนน้ำกุ้งว่าจังใด
บ่ได้ค่อยนอนพุ่นได้
มึงนอนมึงนั่งในรถ
แม่น
ต้องกูไปส่งมึงงาน โอ้ได้แต่ละคนแต่ละคนนี่นะ
กันซื่อๆบ่จัก
อาบูเวนมึงโสมนะ ตอนกลางคืนยันกูเมาเด้ กินกันได้ทุกคน
กินได้ไหมต้มไก่ลองไหม
ลองซีมกันได้จากตอนสองตอน
ต้มไก่เด้อพี่น้องมา
ต้มไก่หั่นบ้านพอวันที่คีเอส
แซ่บกว่าต้มไก่เจ๊ขาวเนี่ย
ยุ
ต้มนกต้มปลาขาวใส่ไหน
มันคือต้มนั่นนี่ ใส่หัวผักบัวหน่อยนึงมันจังแซ่บ
ใช่เอ้ยสองหัวคือ
มันต้องใส่หัวผักบัวได้มันจังแซ่บ
ใช่สองหัว
มันคือบนนัวแบบมันแบบ
บ่นัวบ่เอาไปใส่บ่
บ่เป็นนัวเป็นนัวเป็นนัวนัวแล้ว
นัวขนอบ่
มันแบบมันบ่มันก็แซ่บอยู่แหละบางครั้งทีมันเห็ดแซ่บแบบ
มันบอกกลมกล่อม
อำมันซื่อๆมันบ่กลมกล่อมกลมกล่อมอยู่กว่าหยอกมันซื่อๆ
มันก็ถือแขวมาผมเลยยังบ่รู้จักรสชาติ
บ่ต้องบอกกลมกล่อมผมกินเอง
นะ
อาจารย์
อาบน้ำมาใหม่ๆ
แซ่บไหม
น้ำมันลายบ่
อ่ะมึงเศร้าไปทำงานเมืองไทยแหละ
เสาแล้ว
เปิดอู่รถ บ่ เพิ่นเปิดอู่รถหมู่คำศรีบ้านพีน เมื่อเช้านี่กูโทรมาตกใจเมื่อใดเพราะเงินขายเครื่องเมื่อวานนี่เด้
เอออันน่ะบ่เยี่ยมฮะ
เออ
เพิ่นก็สิเสียอีกแล้วเงินเจ้ขาวนี่ มาลืมอยู่เฮือนข่อยกันว่าเมื่อคืนนี่น่ะ
บ่ย่านแบบว่าลืมเดี๋ยวย่างมาแล้วถอดเสื้อเปลี่ยนเสื้อในรถเด็ก
แม่นแหละ
มันย่านทิ่มอยู่พื้นนะคิดว่าเออ
แม่นข่อยเห็นอยู่เนาะ เมื่อคืนนี่เนาะจะถอดเยี่ยมขึ้น
ถ้ามีใส่เสื้อแล้วก็มาถอดเอี้ยมถอดเอี้ยมแล้วไปใส่เสื้อเด้อ กับบังเอิญไปเอาไว้ในบ่อนหยังกับ
ใส่น้ำปลาอีกบ่ เนาะ
ได้อยู่มันแซ่บอยู่มันบ่สมซื่อ
น้ำปลา ว้า
ว่ามันบ่สมเนาะ
ๆฮะบ่สมซื่อ
สุดจะบ่ชมจะเบิ่งที่พร
ๆบ่สมซื่อๆมึงเปิดร้านอาหารมึงสู่ร้านกูบ่ได้ดอก
จะไปกินมังนาวซักหน่อย
เออ
ความเน่า
กูเฮ็ดบ่กูเฮ็ดหยังกับเป็นนัวกูต้องมา
บ่ใช่ขนอหลาย
ฮะ
หนึ่ง
ผงนัวเพิ่นที่หนึ่งนะ
ที่หนึ่งในอีนี่ก็ยังว่าแซ่บ
แม่นๆแซ่บ
บ่แซ่บไม่ได้เป็นนัวหลายเลย
เป็นนัวห่อหนึ่งนั่น
เออ
ใส่ไปเลยบ่
มือเดียวเท่านั้น
อันนี้สีมือคำสีได้ทุกคนคำสีเฮ็ดของกินแซ่บแต่เพิ่นเฮ็ดลาบเป็ดลาบหยังนะ ไปกินเฮือนเพิ่นกะอันนี้เว้าหยอกเพิ่นซื้อมันก็แซ่บอยู่
แซ่บ
ก็แซ่บ
เขาเฮ็ดให้กินเขาต้องย่องเขาดู
บ่ว่ากะแซ่บอีหลีสิเว้าหยอกมันจะอำมันซื่อๆดิ เนาะ หยอกมึงได้
เว้านัวหัวม่วนเนาะ
ว่านัวหัวม่วน หน้าตาใสเด้เมื่อใดเมื่อปักเซ
มาเนาะ ปิดบุญที่เศร้าบางเถื่อกัน
เออเห็นนางสิมาเมื่อวันอาทิตย์นางมาบ่นางวันอาทิตย์มาแต่ไทยเด้
บางเถื่อก็เมื่อก่อนบุญที่เศร้า
มึงสิเมื่อพี่จังมันกับมื้ออื่นกับ9 10 11
จะแล้วแต่ขยืม
บอกว่ากูจะสิชวนมึงไปกินบุฟเฟ่อาหารทะเลเอิ้นนางมาอยู่สวรรค์
ใช่
ใช่เขาบอก
ถึกๆได้ 149,000มีปูนึ่งมีปูอันนั้นนะปูเนื้อมีปูม้า มีปลาหมึกมีกุ้งสดแล้วก็มีกุ้งแบบลอยน้ำตึงๆมึงเห็ดแบบว่าอันนั้นนะ
เฮ้ย
ซูชินะ
เฮ้ยห้องน้ำมากินน้ำหน่อยไหม
เอาใส่น้ำมัน
อ้าวเสร็จหยังเพลงข่อยมีลิขสิทธิ์เด้ออ้ายเด้อ
เออ
อ่ะ
ตายแล
จะถ่ายคลิปอ้ยู่
วน้องถ่ายคลิปอยู่อันนี้กัน้เนาะ
เอ ย
น้องถ่ายคลิปอยู่
มา
14 เลยเด้
น้องอันตรายกว่าไอ้
เนอะเสียนั่นนะทุกคนนะกะกินซุปแซวแมวพง เพราะว่าโดนๆคำซีเพิ่นสิได้มาเนี่ยนะคันเพิ่นมาเพิ่นก็มาแวะทุกเทื่อแหละเนาะทุกคนเจ๊ขาวกับเมาส์มอยซอยแปดนิดนึงแบบว่า
มากูมือเจ้ขาวนะพี่น้อง
อย่าว่ามากูเสียเงินมีแต่กูซื้อของมาให้กิน บรรลุกไส้มาแล้วแบบว่า
เลี้ยงจนเต็มโต๊ะ
เรื่องเต็มโต๊ะอันนี้แห้งหนาใหญ่นี่ลำเอียงคนนี้เด้อทุกคน ตะวันนี่เด้อ
ไอ้หนาไกลตา
น้องเอ้ยต้น
เพราะว่า
ต้นคันเอ้ยต้นเบิ่งนั่นเนี่ยเอ้ยต้นอยู่เยอรมันมีห้านอาหารแซ่บๆห้านอาหารหรูๆอยู่เยอรมันเบิ่งเด้อน้องชายเจ้านี่ลำเอียงเด้อ น้องชายเจ้านี่ฮะแม่นบ่อีน้อย
อย่าเสือแล้วต้นอย่าเสือแล้ว
แมนแมนแมน
เออน้องชายจะลำเอียงเฮามาเนี่ยเฮาเสียเงินพูดเถื่อ
มายก
บรรลุกชายเพิ่นมายันตะบันไดหน้า
จึ๊บจึ๊บ
แพงแต่อันนี้แหละ
แพงแต่ลูกชาย
เออบัดสิตายเพิ่นเอิ้นหากู บัดได้ดีเพิ่นว่าเอิ้นหาลูกชาย
เพราะว่าลิ้นมิกพาเลตเหมือนกันเด้
เอา แน่นสองคนนี่แหละเด้อทุกคนนี่เจ๊ขาวคนใกล้ตัวเจ๊ขาวก็มีแต่คำสีกับพอวันนี่แหละ
มันหา
นะทุกคนเนาะ
เงินเสียกับสองคนนี่แหละ
เออกับสองคนนี่แหละ นะทุกคนมันสิยืดสิยาวมันยังก็ หรือว่ามึงนำ
บ่แม่น
เบิ่งหน้านี่แม่นแท้ๆเออแม่นบะ
บ่แม่น
บ่แม่นบะเออนะทุกคนนะเขาเว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนเด้อบ่โทษไผเด้อเรื่องมันจบถือว่าให้มันจบไปเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าโทษคันโทษนะโทษเจ๊ขาวเองเด้อบ่ต้องโทษผู้อื่นครับซีหันเป็นไปบ่ได้แน่นอน เพราะว่ามันหนีไปไทย เพราะว่ามันฮู้เด้ มันฮู้ว่ามันสิเกิดเรื่อง
เงินบาทมันนี่ไปไทยบ่
เออ เอาอีกแล้วเข้าประเด็น
เงินบาท
นะ
คำสี
เออ เปิดมาคลิปแรกและอันนั้นคอมเมนต์แรกฮะคำสี่ฮะ
โอ้
ทั้งที่กันยังบอกมันเฮามาแต่ไทยมือน่ะ มันสิไปหยังรถมันก็บ่ได้แตะฮะรถเขาก็บ่ได้แตะน้องหน่อยก็บ่ได้แตะนะทุกคนนะแม่งเป็น
เขาบอกเต้ๆกินเต้ๆเอาปลาดุก
เออคือพอวันนี่แหละนะ คือพอวันนี่แหละเขาก็ว่าคนใกล้เฮือนมาเอาอ่ะก็ <coughs> กูก็ยังเบิ่งกูยังคิดทำอิดได้ <laughs> นะ
ทุ่งใหญ่ๆมาเนาะ
คลิปนี้ก็สิได้ไล่เด้อทุกคน ก็ขอมกขอบใจนะเรื่องที่เฮาเว้าไปกับเฮาเว้าแบบว่า entertain อยากให้มีนะมีความสุขกันแหละนะทุกคนเมามอยให้ม่วนเนาะกายาดราม่ากันเด้อคำสีเพิ่นกับ บ่ได้มีหยังดอกทุกคนกับเป็นน้องหักซื่อๆคือพอวันเราก็ขี่ทีแท้ลำเอียงเนาะทุกคนเนาะเออต้นฝากบอกเออต้นเด้อคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อสบายดีปีใหม่เด้อขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปและตลอดไปนะตลอดปีใหม่และตลอดไปนะ ไปแล้วบ๊ายบาย
เบอร์กระมอด